สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้สิพามาปิ้งไข่ปลาตะเพียนพี่น้อง ก่อนอื่นเราก็มาปรุงรสชาติก่อนเด้อจ้า ปรุงใส่บักพริกหน่วย ใบมะขาม กระเทียม ผงชูรส ผงนัว อิหยังก็ใส่ไปพี่น้อง ปรุงรสชาติได้ตามใจชอบ ก็ใส่ใบตองนึ่งเลยจ้า ตอนแรกว่าสิปิ้งพี่น้อง มันบ่ทัน เพิ่นสิกินข้าวไปเฮ็ดงาน เพิ่นอยากกินไข่ปลาพี่น้อง ก็เลยนึ่งเอามาให้เพิ่นกินก่อน แล้วตกยามมื้อแลงจั่งมาปิ้งให้มันหอมๆ ใหม่พี่น้อง จั่งมาอุ่น จั่งมาปิ้งใหม่ ก่อนอื่นก็นึ่งให้พอให้มันแล้ว พอให้เพิ่นได้กินก่อนพี่น้อง เพิ่นอยากแฮง นี่จ้า นึ่งมาแล้วหน้าตาก็สิเป็นแนวนี้ ประมาณนี้จ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ พุ้นลูกสาวลำก่อนเลยจ้า ไข่ปลาตะเพียนพี่น้อง เพิ่นว่าแซ่บ มันสิออกมันๆ